เครื่องบินได้เหรอมันจะไม่คิดเป็นกิโลอ่ะ
แน่นอนจะผิดอยู่ไหนหนัก
โอ้มันคิดเงินแล้วอ่ะ
คนเดียวที่ไม่ได้พี่เขาสองคนแหละลงมายก
เออ ไหนดูสิ โอ้ไม่ใช่
สองคน
โอ้หนักมาก
อ่ะลองดูดิ
คนยก
มันเสียบตัวไหนดูดิ
ซื้อรถไฟฟ้ามาใหม่นะคะ
แบตชาร์จแบต ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อเข้านี่ตัวนี้แบตนู่น
ค่ะเพิ่งจะมาส่งค่ะกำลังประกอบอยู่
นู่นไปดูเสียบข้างหน้าหรือเปล่าดูสิ มันมีที่แต่เรารูไหม
ดีนะพี่อ๋องดูให้
แบตสิ ดูมันใส่แบตไหม
มัน เพิ่งจะมาส่งสั่งเมื่อวานนี่เอง
ดูอันนั้นที่รายละเอียดคู่มือที่เสียบยังไงเขาก็บอก
มีคู่มือเปล่าจอร์จมาดูจอร์จเป็นช่าง
จอร์จเข้ามาดูจอร์จเป็นช่างดู
จอร์จก็ไม่เก่งเหมือนลุงอ๋องหรอก
เอาลองดูดิ
เพิ่งจะสั่งเมื่อวานจอร์จหนักมากเลย
จอดดูสิ ดูแบตดูสิ
ดูแบบ ดูก่อน
ดูเสียบรูมันน่ะ
คือ
ไหนอะแบตไม่มี ไหนอะ
นู่นแบตจุดนึงไง แบตก็ต่อเข้ากันนี่
นี่ว่า
เสียบแบตก็แบตจุดนึง
แบบนี้ขึ้นเครื่องไม่ได้หรอกมันใหญ่
แบตสองอันนั่นน่ะ
มันต้องมีนี้
อ๋อ
อ่านดูสิ นี่
หมื่นเท่าไหร่
กว่า สี่ผ้า
นั่นใบเสร็จดูพ่อ ความแน่นหนามีไหม
คมไม่มี
เสียบแบตมีที่อยู่ไหนอยู่ไหน
ใช้แบบนี้แหละดีแล้ว
มีที่เสียบแบต
อ่านก่อนค่อย
มันให้กรอกใบไอ้นั่นนะ
อ่ะถือก่อนเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
มันก็ชาร์จแบตมันก่อน กด
โอ้มันไวนะเพิ่งจะสั่งเมื่อวานนี่เอง
กดออกได้ไหมเนี่ยแบตมัน
อันนี้
อันมาได้ไหมเนี่ยไอ้เข็นเวลาเข็น ก็ยกไปขึ้นเอาลงเวลานี่ออกเวลาเข็น มันเสียบต่อกัน แบบนั่นแหละนั่น มันมาจากแบบนั้นแต่ว่า